สวัสดีทุกท่านก็ขอเจริญพรไปยัง คุณโยมแล้วก็สหธรรมิกทุกท่าน วันนี้ธรรมะกับพระธุดงค์ก็ มาอ่านในเรื่องของมหาปรินิพพานสูตรเช่นเคย วันนี้ ก็มาถึงหน้าที่140ว่าด้วยสังเวชนียสถาน4ตำบล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อก่อนพวกภิกษุ ผู้อยู่จำพรรษาในทิศทั้งหลาย ย่อมมาเพื่อเฝ้าพระตถาคต พวกข้าพระองค์ย่อมได้เห็นได้เข้าไปเฝ้า ใกล้ ภิกษุเหล่านั้นผู้ให้เจริญใจ ก็โดยการล่วงไปแห่งพระผู้มีพระภาค พวกข้าพระองค์จะไม่ได้เห็น ไม่ได้เข้าไปนั่งใกล้พวกภิกษุ ผู้ให้เจริญใจ ดูกระอานนท์ สังเวชนียสถานสี่แห่งเหล่านี้เป็นที่ควรเห็น ของกุลบุตรผู้มีศรัทธา สังเวชนียสถานสี่แห่งเป็นไฉนคือ 1. สังเวชนียสถาน อันเป็นที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธาด้วย ตาม ระลึกว่าพระตถาคตประสูติในที่นี้ 2. สังเวชนียสถานอันเป็นที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธาด้วย มาตามระลึกว่าพระตถาคตตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในที่นี้ 3. สังเวชนียสถานอันเป็นที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธา ด้วยมาตามระลึกว่า พระตถาคต ทรงยังอนุตตร ธรรมจักรให้เป็นไปในที่นี้ 4. สังเวชนียสถานอันเป็นที่ควรเห็นของกุลบุตร ผู้มีศรัทธาด้วยมาตามระลึกว่า พระตถาคตเสด็จปรินิพพานแล้ว ด้วยอนุปาทิเศษนิพพานธาตุในที่นี้ สังเวชนียสถานที่ สี่แห่งนี้ แลเป็นที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธา ดูกระอานนท์ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาจัก มาด้วยความเชื่อว่าพระตถาคตประสูติในที่นี้ก็ดี พระตถาคตตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในที่นี้ก็ดี พระตถาคต ทรงยังอนุตตรธรรมจักรให้เป็นไปในที่นี้ก็ดี พระตถาคตเสด็จปรินิพพานแล้วด้วยอนุปาทิเศษนิพพานธาตุในที่นี้ก็ดี ก็ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งเที่ยวจาริกไปยังเจดีย์ มีจิตเลื่อมใสแล้ว จักทำกาละลงเช่น ชนเหล่านั้นทั้งหมดเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก จักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ การปฏิบัติในมาตุคาม การปฏิบัติในพระพุทธสิริละ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์จะพึงปฏิบัติในมาตุคามอย่างไร การไม่เห็นอานนท์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อการเห็นมีอยู่จะพึงปฏิบัติอย่างไร การไม่เจรจาอานนท์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อต้องเจรจาจะพึงปฏิบัติอย่างไร พึงตั้งสติไว้อานนท์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์จะพึงปฏิบัติในพระสรีระ ของพระตถาคตอย่างไร ดูกระอานนท์พวกเธอจงอย่าขนขวาย เพื่อบูชาสรีระตถาคตเลย จงสืบต่อพยายามในประโยชน์ของตนของตนเถิด จงเป็นผู้ไม่ประมาทในประโยชน์ของตนของตน มีความเพียรมีตนอันส่งไปแล้ว อยู่เถิดกษัตริย์ผู้เป็นบัณฑิต ก็ดี พราหมณ์ก็ดีผู้เป็นบัณฑิตก็ดีคหบดีผู้เป็นบัณฑิตก็ดีผู้เลื่อมใสยิ่งในตถาคตมีอยู่ เขาทั้งหลายจะกระทำการบูชาสรีระตถาคต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็เขาทั้งหลายจะพึงปฏิบัติในพระสรีระของพระตถาคตอย่างไร ดูกระอานนท์พึงปฏิบัติในสรีระของตถาคต เหมือนที่เขาปฏิบัติในพระสรีระพระเจ้าจักรพรรดิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็เขาปฏิบัติในพระสรีระ พระเจ้าจักรพรรดิอย่างไร ดูกระอานนท์เขาห่อพระสรีระพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้าใหม่แล้วซับด้วยสำลี แล้วห่อด้วยผ้าใหม่โดยอุบายนี้ห่อพระสรีระ พระจักรพรรดิด้วยผ้า500คู่แล้วอัญเชิญ พระสรีระลงในรางเหล็กอันเต็มด้วยน้ำมัน ครอบด้วยรางเหล็กอื่น แล้วกระทำจิตกาคารด้วยไม้หอมล้วน ถวายพระเพลิงพระสรีระพระเจ้าจักรพรรดิสร้างสถูปของพระเจ้าจักรพรรดิ ไว้ที่หนทางใหญ่สี่แพร่ง เขาปฏิบัติในพระสรีระพระเจ้าจักรพรรดิด้วยประการฉะนี้แล พวกกษัตริย์ผู้เป็นบัณฑิตเป็นต้นพึงปฏิบัติในสรีระตถาคตเหมือนที่เขาปฏิบัติพระสรีระพระเจ้าจักรพรรดิ พึงสร้างสถูปของตถาคตไว้ที่หนทางใหญ่สี่แพร่ง ชนเหล่าใดจักยกขึ้นซึ่งมาลัย ของหอมหรือจุน จักอภิวาทหรือจักยังจิตให้เลื่อมใสในสถูปนั้นการกระทำเช่นนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเหล่านั้นสิ้นกาลและนาน ว่าด้วยถูปาระหะบุคคลสี่ เดี๋ยวถูลปาหะบุคคล เอาเป็นตอนดีกว่าเดี๋ยวเอาอีกตอนหนึ่ง ขอจบลงก่อนเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปเจริญพร